สวัสดีครับผม พบกันวันสิ้นปีนะครับ วันนี้ V-Shop มาเปิดร้านวันสุดท้ายนะครับผมจะมารีวิวอ่า Legender นะครับผมเป็นน่าจะคันสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับนะฮะครับผมจัดชุดใหญ่นะครับผมคันนี้ทำอะไรบ้างนะฮะก็จะมีชุดสเกิร์ตหน้านะครับ จาก Fiar Design นะครับผมสไตล์หล่อเรียบนะครับผมดูเป็นสไตล์ลิ้นนะฮะเนี่ยฮะดูดีงดงามนะฮะเน้นหล่อเข้มนะครับ และจัดล้อ RTK นะครับผมเป็นตัวดำด้านล้วนนะครับ เป็นตัว limited นะครับทาง Lenso นะครับผลิตมาไม่เยอะนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะฮะลูกค้า request สีดำด้านนะครับ จัดตัวนี้ให้เลยนะครับ พร้อมฝาให้เรียบร้อยด้านท้ายสวยงาม กับท่อคู่นะฮะหล่อลงตัวนะครับผมอ่านะครับ ลูกค้าคันนี้ชอบอะไรที่เป็นดำๆเข้มๆนะฮะก็เลยจัดกันรอยท้ายให้ชุดหนึ่งครับเป็นงาน เอช บี นะครับผมสีดำด้านนะครับ ชิ้นงานสุดยอดเนียนมากนะครับผมนะฮะก็จบรอเพียงเท่านี้นะครับผมแต่คราวนี้ก็ทำอีกเยอะครับขอรีวิวเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันปีหน้านะครับผมขอบคุณครับ